สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนิรันดร์เนียนกัญญาจากบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับ ก่อนอื่นเรามาดู วัตถุดิบกันก่อนเลยว่าผมมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือเป็น น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ของผมใช้เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สรรพสิ่งอันโตมิกนาโนนะครับ ที่มาก็ ผมได้มาจากโครงการทำนา1ไร่ได้เงิน 100,000 บาทของ อาจารย์อดิศรพวงชมพูนะครับ นี่นะครับ ส่วนอย่างที่สองก็มี เป็น น้ำเปล่านะครับ นี่คือน้ำเปล่า น้ำเปล่านี่ถังนี้ก็น่าจะสัก เกิน20ลิตรนะครับ น่าจะสัก40ลิตรได้จะได้อยู่ ถัง40ลิตรนะครับ ถังนี้ผมกะเอานะครับ อาจจะไม่ชัวร์เท่าไหร่ แล้วก็ต่อไปเป็น กากน้ำตาลนะครับ นี่คือกากน้ำตาล กากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่ กากน้ำตาลนะครับ ต่อไปเป็น รำนะครับรำหยาบนะครับ นี่คือรำหยาบ รำหยาบครึ่งกระสอบ นี่ครับมันเป็นรำหยาบนะครับ เขาจะบดแกบผสมลงไปด้วย ก็ใช้ได้นะครับสำหรับการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ สูตรนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรขยายน้ำหมักต้องใช้รำอ่อนนะครับ แต่ว่า อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ ส่วนที่เห็นอยู่3กระสอบนี่ คือ ขี้วัวนะครับ ขี้วัวผม ใช้ขี้วัวนะครับ วัตถุดิบเป็นขี้วัววันนี้ แล้วก็มีขี้ไก่แกบอีก1กระสอบ รวมเป็น4กระสอบนะครับ นี่นะครับ นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ส่วน วิธีทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวมา ดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะมีวิธีการในการ ทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ยังไงนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต ตั้งกล้องนิดนึง นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย <coughs> วิธีทำของผมก็คือ จะใช้หัวเชื้อนะครับ ตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ เหยือกนี้ก็ 1,500 ซีซีนะครับ 1 ลิตร เติมลงไปในน้ำเปล่าเลยนะครับ เติมลงไปในน้ำเปล่า เติมลงไปในน้ำเปล่าเลย แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาล <coughs> กากน้ำตาลเพื่อความหวานนะครับ หลักการก็คือ จุลินทรีย์ ที่เราจะขยายนี่เขาจะกิน รำกับ กากน้ำตาลความหวานนะครับ ความหวานมาจากกากน้ำตาลตัวนี้ หรือจะใช้เป็นน้ำอ้อยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะใช้เยอะนะครับ น้ำอ้อยมัน ไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็น้ำอ้อยสดที่ผมมีอยู่มันไม่ได้หวานขนาดนั้นนะครับ ผมจะใช้เฉพาะตอนที่ ผมทำ สูตรน้ำเฉยๆ นี่เป็นสูตรให้ปุ๋ยทางรากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะใส่กากน้ำตาลลงไป ประมาณนึงนะครับ วันนี้อาจจะ ไม่ได้ ให้ข้อมูลเรื่องสูตรเป๊ะๆนะครับ เพราะว่าผมก็ กะเอานะครับ ไม่สามารถที่จะ บอกได้เป๊ะๆก็คนนิดนึงให้เข้าให้จุลินทรีย์กับกากน้ำตาลนี่ เขาเข้ากันนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าเข้ากัน นี่นะครับ อาจจะเติมน้ำลงไปหน่อย เติมน้ำลงไปหน่อย เติมน้ำลงไปให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่า ไอ ตัว ขี้วัวกับขี้ไก่ของเรานี่มันแห้งนะครับ นี่ครับ เติมน้ำไปให้เต็มเลย นี่ครับ ก็ขออภัยเรื่องสูตรนะครับ ถ้าพูดถึงสูตรนี่ผมอาจจะไม่ ชัวร์เท่าไหร่เพราะว่า ผมทำผมไม่ค่อยได้นั้นเท่าไหร่แต่ว่าให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับคร่าวๆ แต่ถ้ามีโอกาสจะมาเจาะสูตรตัวเองทำอีกนิดนึงนะครับ เอานะครับ ต่อไปก็พอผสมเสร็จแล้วนะครับผสมเสร็จแล้วเราก็ จะทำการเทวัตถุดิบลงพื้นเลยนะครับ วัตถุดิบที่ผมทำวันนี้ ก็มีขี้วัว4 กระสอบนี่ก็จะเทลงเลย เทลงพื้นเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะแห้งมากเลยนะครับขี้วัวเพราะว่าเขาตอนซื้อมาก็เขาจะตากแดดไว้นะ ใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับใครมีพื้นที่แล้วก็มีแรงงานอาจจะทำทีละเยอะๆก็ได้ทีละตัน2 ตันก็ได้นะ สัดส่วนของวัตถุดิบก็จะเพิ่มขึ้นตาม น้ำหนักปุ๋ยที่เราทำ นี่นะครับ สำหรับการทำเกษตรอินทรีย์เราก็ต้อง มีการ ทำปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับ ถามว่าไอ้ ขี้วัวขี้ไก่ที่ผมเทอยู่นี่มันเป็นปุ๋ยแล้วหรือเปล่า มันก็เป็นแล้วนะครับก็ ถ้าใครที่ ไม่ชอบมาเสียเวลาหมักก็ <coughs> เอาไปใส่ได้เลยก็ได้นะครับแต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือ มันจะเสี่ยงจากโรคพวกเชื้อราต่างๆนะครับเชื้อราหรือว่าเชื้อโรคที่จะมากับ วัตถุดิบพวกขี้ไก่แล้วก็ขี้วัวเนี่ยขี้ต่างๆนะครับมันมีเชื้อราไม่ดีอยู่ เชื้อราพวกนั้นถ้าเกิดเราเอาไปวางใส่แถวโคนต้นไม้เราหรือว่าพืชของเรา มันจะสามารถที่จะขยายตัวแล้วก็ กลายไปเป็น เชื้อราเป็นโรคพืชทางรากซึ่งสำคัญมากนะครับเพราะว่าพืชถ้าถูก ทำลายรากแล้วก็ หากินไม่ได้ก็ถึงกับตายเลยนะครับ นี่ครับ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องหมักก่อนนะครับหมักเพื่อที่จะเอา จุลินทรีย์ตัวดีไม่ว่าจะเป็น จุลินทรีย์ตัวไหนก็ได้นะครับที่เป็นตัวดีหมายถึงว่าตัวที่มีประโยชน์ต่อพืช เพื่อให้เขาไปครองพื้นที่ แล้วก็อีกอย่าง ในกระบวนการหมักนี่มันจะเกิดความร้อน เกิดความร้อนเกิดการ ย่อยสลายของธาตุอาหารที่อยู่ในขี้ไก่ในขี้วัวที่เราใช้นี่นะครับ พอเราไปใช้ มันเกิดการย่อยสลายแล้ว ธาตุอาหารก็จะออกมาจากวัตถุดิบแล้วนะครับ พืชก็จะดึงไปใช้ได้ทันทีเลย หลักการเดียวกับปุ๋ยเคมีนะครับ ท่านหลายท่านอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมเวลาเอาขี้วัวขี้ไก่ไปใส่ตามโคนต้นไม้ไปใส่พืช มันถึงเห็นผลช้ากว่าปุ๋ยเคมี เพราะว่า ขี้ไก่ขี้วัวนี่มันเป็นแค่วัตถุดิบนะครับ มันยังไม่ได้ผ่านการย่อยสลายธาตุอาหารออกมา มันก็เลยต้องใช้เวลาหน่อย งั้น แต่วันนี้เรามีจุลินทรีย์ตัวดี มีตัวดึงธาตุอาหาร แล้วก็ตัวควบคุมโรคไปในตัวด้วยนะครับ เอานะครับ ต่อไปก็ผมก็จะ ทำการ เกลี่ยออกก่อนนะครับ เกลี่ยออกเป็นกองก่อน โอ้โหขนไก่เพียบเลยครับ ทำการเกลี่ยเป็นกองก่อนครับ นี่นะครับ เกลี่ยออกมาเป็นกองแบบนี้นะครับ ถ้าทำเยอะกว่านี้ก็สามารถที่จะ นั่นได้นะครับ ก็จะผสมให้ ขี้ไก่กับขี้วัวเขาผสมกันนิดนึงนะครับ โดยหลักการของจุลินทรีย์นี่เขาจะ กินความหวาน กับลำเป็นอาหารนะครับ เพราะฉะนั้น จุลินทรีย์มันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับ สำหรับ การทำปุ๋ยไม่จำเป็นต้องใช้เยอะถึงขนาดเป็นถังๆ เราอาจจะใช้สักลิตร2 ลิตรเป็นตัวหัวเชื้อให้เขาขยายตัวเอานะครับ ขอเพียงเขามีอาหาร คือความหวาน เนี่ยความหวานที่เราใส่ก็คือจากกากน้ำตาลนี่แหละ แล้วก็ลำนะครับ ผมก็จะเทลำลงไปเลย นะครับ เทลำลงไป อาจจะใช้เยอะกว่านี้หรือใช้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ มันก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับขอให้มี ครับ แต่ก็ต้องดูสัดส่วนวัตถุดิบด้วยว่า มันดู สมมาพาควรกันหรือเปล่านะครับ สมดุลกันหรือเปล่าประมาณนั้น นี่นะครับ ผมก็จะใส่ไปอย่างนี้เลย นี่ครับก็จะ ใส่ไปนะครับ พอใส่ครบแล้ว เราก็จะ ต่อไปก็จะเป็นการ ราดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะครับ ราดด้วยน้ำจุลินทรีย์ วันนี้อาจจะไม่ครบถ้วนเรื่องสูตรนะครับ ว่าอะไรเท่าไหร่กี่โลก็ขออภัยด้วย หรือว่า <coughs> เป็นการให้แนวทางนะครับ ก็ต่อไปก็จะ ใช้น้ำ จุลินทรีย์ที่เราผสมกากน้ำตาลไว้ราดบนกองปุ๋ยนะครับ ราดบนกองปุ๋ยเลย สำหรับว่าน้ำจุลินทรีย์ ที่เราผสมไว้นี่จะใช้เยอะแค่ไหนมันไม่มีสูตรบอกนะครับว่าจะใช้กี่ลิตรกี่ลิตรเราจะดูความชื้นจากวัตถุดิบที่เราทำเป็นหลัก เพราะว่าวัตถุดิบนี่มันก็ไม่ได้ตายตัวเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้วัวอย่างเดียวนะครับ อาจจะมีส่วนผสมของ พืชสดอย่างเช่นต้นอ้อยสับหญ้าเนเปีย หรือว่าจะเป็นหญ้าสดต่างๆก็ได้นะครับแต่ว่าทุกอย่างที่พูดมานี่มันต้องสับให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ ไม่งั้นจุลินทรีย์มันจะเข้าย่อยสลายยาก นี่ครับผมก็จะลดลงไป ที่กอง วัตถุดิบของผมเลยโดยเอาลำ ไว้ข้างบนนะครับเอาลำไว้ข้างบน นี่ครับพอได้ประมาณนึง นะครับเราก็จะ ทำการ คลุกดูก่อนนะครับคลุกดูก่อนว่าเขา จะชื้นแค่ไหน สำหรับความชื้นนี่ก็ 60% นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูว่า 60% มันประมาณไหนนะครับเดี๋ยวรอให้ น้ำเขาซึมลงไปข้างล่างนิดนึง แล้วค่อยมาคน แล้วค่อยเราจะคนดูก่อน วันนี้ก็น่าจะใช้หมดอยู่ครับถังนี้เพราะว่าไอ้ขี้ไก่กับขี้วัวนี่มันค่อนข้างที่จะแห้งนะครับแต่ถ้าเป็นเราเอาต้นกล้วยหรือว่าเอา หญ้าสดมาเราอาจจะใช้ได้ใช้น้อยกว่านี้เพราะว่า วัตถุดิบพวกนั้นจะมี น้ำอยู่ในตัวนะครับมีความสดอยู่ ยิ่งถ้าเป็นพวกผักตบชวาหรือว่าพืช ที่อมน้ำไว้เยอะๆอวบน้ำต่างๆยิ่งต้องระวังนะครับอย่าให้เขาแบบว่า แฉะเกินนะครับแฉะเกินก็ไม่ดี แห้งเกินก็ไม่ดีจะทำให้ จุลินทรีย์นี่ ไม่เจริญเติบโตนะครับ จุลินทรีย์ตัวดีตัวที่มีประโยชน์ต่อพืช เอาเดี๋ยวต่อไปก็จะไป คลุกดู ผมจะใช้เป็นพั่วนะครับพั่ว ตัวนี้แหละ ก็จะคนไปเลย ก็จะ ตักแล้วก็ ทำการผสมเลยนะครับ ผสมดูว่า เขาจะได้ความชื้นขนาดไหนนะนี่นะครับ แต่ว่าพื้นที่มันเอียงนะครับน้ำเริ่มจะไหลนะครับ รอนานไปนิดโอเคนี่นะครับ ตักขึ้นเลยนะครับ ตักให้ส่วนผสมที่เราเทไว้เมื่อกี้เขาผสมกัน นี่ครับ นี่ก็ดูยังดูแห้งๆอยู่นะครับเมื่อกี้นึกว่าใส่น้ำไปเยอะแล้ว เพราะมันยังไม่ได้คนมันเลยดู นี่ครับโอ้โห ตรงนี้นะครับไหลหนีครับ ไหลหนีไม่เป็นไรนะครับเราเขี่ยนี่มาใส่เลยให้เขา ไหลหนีไปเสียดายเขา เสียดายน้ำจุลินทรีย์นะครับนี่นะครับ วันนี้ก็ตักนะครับ ตักกลับไปเลย อาจจะใช้เวลานิดนึงใช้กำลังนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการได้ ออกกำลังกายนะครับ นี่ครับ ก็จะ ทุบไปอย่างนี้ แทงไปเลยนะครับงัดเลย ออกแรงนิดนึงนะครับ ก็เหนื่อยอยู่นะครับ ข้อดีของการทำ ปุ๋ยหมักนี่ก็ <coughs> เราจะได้ปุ๋ยที่ ไม่มีเชื้อโรค เพราะว่าในกระบวนการหมัก มันจะผ่านความร้อนนะครับ ผ่านความร้อน พอเราหมักไว้สัก 4-5 วันนี้ มันจะร้อนมากเลย แล้วมันจะทำให้ เชื้อโรคเชื้อราที่เป็นประโยชน์นี่ ตายหมดนะครับไม่เหลือเลย นะครับ แล้วอีกอย่าง เชื้อราที่เรา ตั้งใจจะให้เขาไป ขยายอยู่ใน <coughs> กองปุ๋ยกองนี้ก็จะ มีปริมาณเยอะนะครับ ก็จะ ควบคุมพวก เชื้อโรคเชื้อราที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับอันนี้ก็ เกี่ยวออกมาอีกรอบนึงนะครับ ก็ได้ความชื้นมาประมาณนึง แต่ยังไม่พอ นี่ครับ สำคัญคือความชื้นนะครับเรื่องความชื้น มันจะต้องพอดี 60% กำแล้วน้ำไม่ไหลตามง่ามมือ นั่นแหละครับคือ 60% ถ้ากำแล้วน้ำไหลโจกนี่แสดงว่าเกิน ถ้ากำแล้วมันไม่ติด กัน เลยเป็นผงอยู่แสดงว่ามันแห้งเกินนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเขี่ยไปอย่างนี้แหละ เขี่ยลงอีกรอบนึงนะครับ <coughs> นี่ก็ยังดูว่า แห้งอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราเตรียมน้ำไว้แล้วนะครับเราเตรียมน้ำไปแล้ว นี่ครับ เตรียมน้ำไว้แล้ว นี่นะครับ ก็จะทำเป็นวงกลมๆนะครับ หรือว่าถ้าเราทำเยอะเราอาจจะ ทำเป็น สามเหลี่ยมไป ยาวๆไปตามพื้นที่ก็ได้ อันนี้ผมทำสูตร ทำคนเดียวนะครับ ใครมี เพื่อนเยอะหรือมีแรงงานเยอะก็ทำเยอะสูตรเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ราดน้ำอีกนะครับเพราะมันยังแห้งอยู่นะครับ ราดน้ำอีกรอบนึง นี่ครับ การทำเกษตรอินทรีย์ก็จะมี ขั้นตอนเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้ เกษตรกร ไม่ค่อยนิยมที่จะทำเท่าไหร่ แล้วต้องมีการ เตรียมการล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่า ปุ๋ยอินทรีย์นี่ไม่ใช่ว่า เราทำวันนี้มันจะได้ใช้พรุ่งนี้เลยนะครับ เราต้อง ใช้ระยะเวลาในการหมักอย่างน้อยต้อง 15-20 วันนะครับ ปุ๋ยเขาถึงจะเริ่มเป็นปุ๋ยจริงๆ หรือว่าเริ่มย่อยสลายได้นะครับ จุลินทรีย์ถึงจะขยายตัวแล้วก็เข้าไป ย่อยสลายตัววัตถุดิบที่เรานำมา หมักนะครับ นี่ครับ นี่ก็หมดเลยนะครับ ก็ อยู่ที่ถังนี้ก็น่าจะสัก40 ลิตรได้ นี่ครับก็ ราดลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ มันจะไม่ แบบว่าอยากใส่วันไหน ก็ไปซื้อมาใส่เลยอย่างนั้นมันจะไม่ได้นะครับ มันจะไม่ได้ผลมันจะเป็นผลเสียด้วยซ้ำไป ถ้าเราเอาไปใส่เลยนะครับ พืชที่เราปลูกก็ เกิดเป็นเชื้อโรคเชื้อราขึ้นมาก็เกิดความเสียหายนะครับ ไม่คุ้มแต่ถ้าเรามาหมักก่อน นอกจากว่า พืชของเรา จะปลอดจาก พวกจุลินทรีย์โรคพืชแล้ว พืชของเราก็เลยจะได้กินธาตุอาหารที่เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นเทียบเท่ากับปุ๋ยเคมีเลยก็ว่าได้เพราะว่า จุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลายธาตุอาหารออกมาให้แล้วนะครับ เอาครับเดี๋ยวก็จะ คลุกอีกรอบ รอบนี้น่าจะคิดว่าน่าจะพอดีแล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับพืชที่ผม ปลูกอยู่หลักๆที่สวนบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ก็ จะเป็นอ้อยคะน้ำอ้อยคะน้ำอินทรีย์ เพราะฉะนั้น การทำปุ๋ยอินทรีย์จึงสำคัญมากนะครับ เพราะอ้อยคะน้ำนี่มัน กินสดนะครับกินสดคือว่าไม่ได้ผ่านความร้อนไม่ได้ผ่านการ ฆ่าเชื้ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคือว่าเราเอา ลำอ้อยไปคั้นน้ำสดๆให้ลูกค้ากินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความเป็นอินทรีย์นี่ ก็สำคัญเลยนะครับ ในอย่างผมในความรู้สึกผมว่า ถ้าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วมัน รสชาติจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็ การันตีจากตัวเองนะครับ นี่ครับ เริ่มได้แล้วครับ เริ่มที่จะได้แล้ว เริ่มที่จะได้ความชื้นที่ต้องการแล้วนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่า ต้องใช้กำลังนิดนึง ก็ <coughs> ดูแล้วก็น่าจะโอเคนะครับ ว่าน่าจะอีกคู่อีกสักรอบนึง น่าจะใช้ได้แล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ ใช้จอบ คุกเขี่ยออกมา สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจทำเกษตรอินทรีย์ สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือต้องใจรักก่อนนะครับ เพราะมัน ค่อนข้างที่จะ มีรายละเอียดเยอะนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ธาตุอาหาร เรื่องจุลินทรีย์ เรื่อง โอ้มากมายครับ ต้องคุยกันยาวเลยคุยเรื่องจุลินทรีย์นี่ ผมก็ยัง ในการถ่ายทอดหรือว่าการ มา ให้คนอื่นได้เข้าใจด้วยนี่ก็ยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่องทำนี่ก็ ทำมานานแล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยได้เผยแพร่เท่าไหร่ ทำมานานแล้วแหละ เรื่องจุลินทรีย์เรื่องปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้นะครับ นี่นะครับ การนำเสนออาจจะยังไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก็จะพยายามปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงการนำเสนอให้เพื่อนๆได้ เข้าใจง่ายกว่านี้นะครับ นี่ครับก็จะ กดไปคลุกไปเรื่อยๆนี่ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ ใกล้จะได้ที่แล้วอีกนิดเดียว นี่ก็จะจับดูว่าเป็นยังไง ก็ยังแตกอยู่นะครับแตกอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแตกอยู่ เดี๋ยวเราก็คนไปอีกนิดคลุกไปอีกนิดนึง นี่ครับ คลุกไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ สำหรับการทำ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ของบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ นี่ครับผมก็จะกำให้ดูเลยนะครับ เขาก็จะไม่กำแน่นๆเลยนะครับ นี่นะครับเขาก็จะ ไม่แตกออกจากกันนะครับยังไม่แตกออกจากกันแต่ก็ไม่มีน้ำไหลตามง่ามมือนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ขณะนี้นะครับ ใช้ได้แล้ว ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การทำ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ของบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ซึ่งเป็น หนึ่งในกระบวนการของการ ผลิตอ้อยคั้นน้ำอินทรีย์นะครับ เราต้องรักษาคุณภาพไว้นะครับ เพื่อ ลูกค้าของเราจะได้ รับประทานน้ำอ้อยที่ ปราศจาก สารปนเปื้อนต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้คอย ติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะมา นำเสนอเรื่องอะไรนะครับ ขอบคุณครับ